ไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดออกไข่ฟองแรกตอนอายุกี่เดือน สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเลี้ยงไก่สายพันธุ์นี้อยู่นะครับหรือว่ามีความตั้งใจอยากจะลองเลี้ยงไก่สายพันธุ์นี้นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดเนี่ยเริ่มออกไข่ตอนอายุกี่เดือนนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ตรงของ SMILE FARM เองนะครับที่เราเคยเลี้ยงไก่สายพันธุ์นี้มานะครับพบว่าไก่สายพันธุ์นี้เนี่ยจะเริ่มออกไข่ตอนอายุประมาณ 5 เดือนจนถึง 6 เดือนนะครับหมายถึงว่าการออกไข่ฟองแรกของเขานะครับจะเริ่มจาก 5 เดือนจนถึง 6 เดือนครับ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็จะมีปัจจัยอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลของผู้เลี้ยงครับในเรื่องของอาหารที่เราให้เขานะครับเพราะว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยไก่เขาจะมีความต้องการทางอาหารที่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างการดูแลของ SMILE FARM นะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงก่อนออกไข่เนี่ยเราจะให้อาหารที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นในช่วงแรกเกิดถึง 1 เดือนเนี่ยเราจะให้อาหารที่มีโปรตีน 21% นะครับแล้วก็ช่วงอายุตั้งแต่ 1 เดือนจนถึง 2 เดือนเนี่ยเราจะให้อาหารที่มีโปรตีนประมาณ 17% นะครับตั้งแต่อายุ 2 เดือนจนถึง 4 เดือนนะครับเราจะให้อาหารที่มีโปรตีนประมาณ 14% นะครับและก็หลังจาก 4 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารไก่ไข่ที่มีโปรตีนประมาณ 16% นะครับ หลังจากที่เราให้อาหารตามที่ผมเกริ่นมาในข้างต้นนะครับก็พบว่าไก่ของเราเนี่ยจะเริ่มออกไข่ฟองแรกตอนอายุประมาณ 5 เดือนนะครับอันนี้คือตัวที่เร็วสุดนะครับเพราะว่าการออกไข่เนี่ยเขาจะไม่พร้อมกันเป๊ะๆนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายของไก่แต่ละตัวด้วยครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าลักษณะของไก่ที่กำลังจะออกไข่ฟองแรกเนี่ยลักษณะตัวของเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นเรามาดูกันเลยครับ ซึ่งไก่ชุดนี้นะครับ เริ่มเกิดเมื่อวันที่ 15 เดือน 9 ปี 66 นะครับแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ 20 เดือน 2 ปี 67 นะครับก็คือนับรวมแล้วได้ประมาณ 5 เดือนกับอีก 5 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าลักษณะของตัวไก่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับและที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดที่ SMILE FARM เราเลี้ยงเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปครับอายุประมาณ 5 เดือนกับอีก 5 วันนะครับ ซึ่งเขาก็เริ่มออกไข่มาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับจริงๆก็จะบอกว่าไข่ฟองแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 เดือนพอดีนะครับ นี่เป็นลักษณะของไข่ของเขานะครับ ผมให้ดูตัวอย่างของไข่ครับ ไก่ไข่ที่เริ่มไข่ฟองแรกเนี่ยขนาดของไข่เขาจะยังไม่ใหญ่มากนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของไก่ทุกสายพันธุ์เลยนะครับหลังจากที่เขาไข่ไปสักระยะนะครับขนาดของไข่เนี่ยเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้เขาด้วยนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับเป็นไก่ที่เราขยายพันธุ์มาหลายรุ่นแล้วนะครับซึ่งเราก็จะมีไขว้สายเพื่อป้องกันเลือดชิดนะครับ หลังจากที่เราเคยซื้อไก่ไข่มาแค่ครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่เคยซื้อไก่ไข่เลยนะครับเราก็ขยายพันธุ์มาเองต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงขึ้นมานะครับเพื่อจะเอามาแทนชุดพ่อแม่พันธุ์ชุดเก่าที่เราเคยเลี้ยงเอาไว้นะครับเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือข้อดีของการเลี้ยงไก่ไข่สายพันธุ์แท้เลยนะครับ นั่นก็คือเราสามารถขยายพันธุ์ได้ต่อเนื่องโดยที่เขาไม่กลายพันธุ์เลยนะครับ ลักษณะที่เพื่อนเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะสีหรือว่าลักษณะตัวนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเหมือนเดิมนะครับอนาคตเราเลี้ยงไปนานๆเนี่ย ไม่ว่าจะขยายพันธุ์กี่รุ่นต่อกี่รุ่นลักษณะเขาก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับว่าลักษณะตัวจะเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดอายุ 5 เดือนนะครับ ลักษณะตัวก็จะประมาณที่เพื่อนเห็นเลยครับผม น้ำหนักแต่ละตัวเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 1.5 กิโลนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจอยากจะลองเลี้ยงไก่ไข่สายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าไก่ไข่สายพันธุ์นี้เนี่ยจะออกไข่ฟองแรกตอนอายุกี่เดือนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลจากคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าจะทักเข้าไปที่ inbox ของเพจ Smile Farm ได้นะครับเพื่อทราบข้อมูลต่างๆนะครับที่ผมพูดไม่หมดหรือว่าพูดตกหล่นไปในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลที่จะมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม